สาธุ โอ้โห โอ้โห เหี้ยมันได้วะ ไม่หลุดเว้ยรอบนี้
กำลังไปกำลังไป
ของกูเจอแล้วมันขับรถอยู่
ระเบิดจะมาเราไม่ดู
มันขับรถอยู่
เฮ้ย
เร็วเลยหนี
ขึ้นรถตู้
ว้ายตาย
ใช่เอ้ย
280 300 300 300 300
โอ้โอ้พระเจ้าเหี้ยพระเจ้า
300 300หนึ่งตัว
กูเจอพระเจ้า
ทำไมวะ
วิ่งโคตรไว วิ่งโคตรไว
แย่แล้ว ไอ้แย่เฮ้ยหลังกูมันวิ่งไปยิงหลังกูไอ้สัส
โอ้โอ้พระเจ้า
และนี่คือการเก็บเอสครั้งแรกของผมในเกม Valorant
โอ้โหโอ้ยแฟดใคร
แปดกูเองเพื่อน
ยังแค่มาโดนอีก เราหน้าเราหลัง
เฮ้ยพี่บีมโอ้โห
ขนาดกูตบแฟดจะมีมาโดนตากูอีกนะ สุดจริง
พี่บีมจะเก็บเอ็ดหรือเปล่า
ไม่หรอก
วางเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดจุดให้แล้วครับ
เห็นอยู่ตายต่อหน้าตากูเลย
หิวให้แล้วกันนะ
เพื่อนไม่ได้รับฮิวพี่
อ้าวเหรอกูขอโทษ เฮ้ยแล้วต้องมาฟักเกอร์
งั้นเดี๋ยวกูขึ้นบนเขาไอ้นี่ก่อน
ลงไปตรงนี้ไปวางระเบิดเลยจุด A จุด
ดูคนนี่ครับ
A
โอ้เห็นแล้ว
โอ้ยดอกเห็ดเลย
ตาย
โอ้โห
กูย้อนสอนกลับดีกว่าวะไอ้กูกลับดีกว่าวะ
ไอ้ตอบ
ไม่ไปละ
ตอบลงโกดังตอบลงโกดังไหม
ก็อันเดียวกับไอ้ต๊อบ
ไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งในพระเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต๊อบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก
อุ้ยสัตว์
เอา
ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่
กูแค่ขับรถสะกิดขาเอง
สะกิดขาแต่รถไปเยอะเหมือนกันนะ
เอ้า ยิงไม่โดนวะหรือว่ามันเป็นขนมกัน
อุ้ยเฮ้ย
เ
เฮ้ยเก็บสามอ่ะ ไม่บนก็ล่างอ่ะเชี่ยแล้วเลือกกูเหลือ5 เอ็ด
มีโอกาสมาบนมากกว่าเว้ย
มีโอกาสมาบนเพื่อน มีโอกาสมาบน มีโอกาสมาบนไหมล่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วว่ากูฝึกมา
เฮ้ยมันไปอย่างนั้นมันโดนเรือผีนะนั่น
เฮ้ย
มันจะฟันนะมันต้องการโล่
เฮ้ยเดี๋ยวหันไปเรือตามลมเลย
เรือเราวิ่งอยู่งี้แปลว่ากระสุนต้องวิ่งมาทางนู้นเย็ดเคโดนน้ำไอสัตว์อย่างแม่น
เฮ้ยโดน
ระยะแบบ Beam Channel
โดนหันไปเรือให้มัน กูของจริง
ไม่บอกกูก็จะเชื่อไอสัตว์มึงดูมึงจอดดิ มึงจอดกะจมไม่ได้เลยอ่ะ
นี่กูป้อมเรือ
เฮ้ยมัน กำลังงงมันกำลังงง กำลังงง
ไอ้นี่มันสนุกสุดเท่าที่เล่น Sea of Thieves มาเลย
เปลี่ยนเป้าหมาย
นี่ไปไงล่ะโถ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ตายเลยไหมอ่ะ
เป็นไงล่ะตายไหมอ่ะ
ไงล่ะเป็นศพประดิเป็นไง
เป็นไงล่ะกูปักทูบเลยเป็นไง
โอเคเดี๋ยวหาตะปูลงไปข้างล่างเลยดีกว่า
อยู่ไหน
เกิดข้างบนวะ เฮ้ยเกิดไม่ได้ เฮ้ยจะไม่ได้เกิดแล้วล่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บอยู่รู้เจ็บมันต้องเข้า
เฮ้ยกูเหลือ3นัดกูเหลือ3นัด3ตัว3นัด
ไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย
พี่บีมแบดเอมมากเลยเมื่อกี้